สดนะฮะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หมู่เจ้าขา เพิ่นได้โพสต์ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณทุกความห่วงใยเนาะ พรุ่งนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมเดินทางไปกรุงเทพฯ ว่าซั่นว่าหมู่เจ้าขาเนาะ อาจจะเป็นเรื่องแม่ค้าคนดังที่เป็นกระแสนะฮะ ช่วงนี้หรือเปล่าหมู่เจ้าขานะฮะ เพิ่นจะเดินทางไปที่กรุงเทพฯ กองบังคับการปราบปราม เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ 100% หมู่เจ้าขา เวลา 10 โมงเช้าเด้อ เจอกันเพิ่นว่าหมู่เจ้าขา พรุ่งนี้นะฮะ ก็สิเป็นมื้ออื่น มื้อนี้เป็นวันที่ 1 ตุลานะฮะ ก็สิเป็นคร่าวๆ วันที่ 2 ตุลา เวลา 10 โมงเด้อนะฮะ ผู้ใดอยู่กรุงเทพฯ อยากสิเข้าไปให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อยากสิแวะไปหาเพิ่น ให้กำลังใจเพิ่นนะฮะ ให้ถ่ายรูปถ่ายหยังนำเพิ่นหมู่เจ้าขา บางคนก็อยากพ้อหน้าจริงๆ หน้าสดๆ เนาะ บางคนก็บ่ทันได้พ้อโตเป็นๆ แม่นบ่หมู่เจ้าขานะคะ อย่าลืมเด้อ มื้ออื่นหมู่เจ้าขา เวลา 10 โมงนะฮะ อยู่กองบังคับการปราบปรามเด้อหมู่เจ้าขา